สิ่งแรกเลยนะครับด้วยด้วยตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกีฬาอยู่แล้ว นะเหมือนกับว่าชอบกีฬาในสายเลือดก็ว่าได้ เออในเมื่อเราเราชอบสิ่งนี้ก็ต้อง ทำในสิ่งที่เราชอบศรัทธาในสิ่งที่เราชอบก่อนเป็นอันดับแรกนะครับโดยโดยความไม่ใช่ชอบอย่างเดียวนะอย่าคลั่งด้วยซ้ำไป แต่มาถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะในปัจจุบันจะสังเกตว่าหลายที่หลายจุดที่เราขับรถไปมาเนี่ยและก็ได้พูดคุยกันในวงของพรรคพวกเนี่ย จะหนีไม่พ้นปัญหาของยาเสพติด บุหรี่เหล้าเบียร์ในแม้กระทั่งน้ำท่อมเนี่ยแล้วก็เราก็มองว่าเออเราในฐานะที่เป็นผู้อยู่ในวงการศึกษาเนี่ยในสถานศึกษาเนี่ยความที่เป็นคนที่ชอบกีฬาอยู่แล้วก็เลยมีแนวคิดไอเดียว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ที่จะต้องมาสร้างเกราะป้องกันให้ได้ถ้าเราไม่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 ห้ามไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งต่อไปเหล่านี้ มันก็จะเข้าสู่ในสถานศึกษาได้ก็ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับ กลุ่มนักศึกษานักเรียนที่เขาสนใจแล้วก็มาจับกลุ่มมาตั้งกลุ่มกันแล้วก็มา เล่นกีฬาด้วยกันนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะ หลังจากนั้นพอมันเกิดผลดีมันขยายไปแล้วก็เด็กประสบความสำเร็จเยอะปุ๊บ ก็กลายมาเป็นห้องเรียน ไอ เอช พี ขึ้นมาเราใช้คำว่า I เพื่อให้มันสอดรับกับโรงเรียนเอกชนศาสนาอิสลามอิสลามิกไม่ใช่แค่การละหมาด การกินการนอนการเล่นการเรียน การอะไรทั้งหมดนั่นคือวิถีต้องใช้คำว่าวิถีอิสลาม มีการเปลี่ยนแปลง เขาสามารถแยกได้ เขาสามารถที่จะแยกอะไรที่ไม่ดีหรือดีได้นี่คือแนวคิดของเขาเปลี่ยนทัศนคติของเขาเปลี่ยนเด็กสามารถแยกได้แล้วอันไหนคือดำอันไหนคือขาวอันไหนคือดีอันไหนไม่ดี
เอส ที เอ็น ฟุตซอลโนแอลเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง โดยประมาณ เราทำในเรื่องของส่งเสริมเรื่องสุขภาพในส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมภาคีความร่วมมือในพื้นที่ให้เขาได้มองเห็นถึงความสำคัญของเด็กเยาวชน ในส่วนที่สามจะเป็นในเรื่องของการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับน้องๆเยาวชน อาจารย์อยากเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่เป็นน้องๆชาวมุสลิมอะค่ะได้มีพื้นที่ในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ด้วย ก็ตั้งแต่ปี หกห้า นะคะ อาจารย์นิสำลีก็ได้เป็นตัวแทนของ ในรอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดอะค่ะที่เป็นโค้ชผู้สร้างแรงบันดาลใจ เป็นโค้ชที่ไม่สูบไม่ดื่มไม่เสพนะคะ แล้วก็มีจิตอาสาที่จะมุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาเยาวชน
ในด้านของผู้ปกครองเนี่ยก็ดีใจและก็เห็นด้วยบอกว่าเด็กบางคนถ้าไม่เล่นกีฬาไม่อะไรแล้วกลับมาจากโรงเรียนบางคนก็ ไม่รู้อยู่ไหน แต่พอมาอยู่ตรงนี้เขาอุ่นใจ
ผมก็ได้ชอบด้านกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วครับ ก็ มาเรียนตรงนี้เพราะ มาเล่นกีฬาฟุตบอลครับ
รู้สึกดีครับแล้วก็ ช่วยสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเรา มันช่วยเรื่องของร่างกายแล้วก็ ความสนใจกีฬามากกว่า
อย่าเลยครับสูบบุหรี่เสพติด
มันทำแบบให้เราแบบเหนื่อยเหนื่อยง่ายหอบง่ายไหมครับ
เล่นกีฬาให้ได้ประโยชน์ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ห่างไกลจากอบายมุข
ในฐานะความเป็นครูของเรานั้น แน่แท้ก็คือการสอนศิษย์เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำต่อไป ผมจะอยู่ด้านหลังๆให้พอเห็นความสำเร็จของศิษย์ก็ภูมิใจมันคือหน้าที่ของครูอยู่แล้วที่ต้องสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับ